ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Iris จะมาเล่นเกมหนึ่ง แบบว่าเป็นเกมที่เพลินๆ ไม่ซีเรียส ไม่เครียด ไม่มีการทุบโต๊ะใดๆทั้งสิ้น เล่นด้วยความไม่หัวร้อน อืม ไปดูค่ะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง <laughs> เฮ้ยทุกคนให้กำลังใจ Iris ด้วยนะ <laughs> มาดูค่ะ โอเค พร้อม พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว โอเค ฮึบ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 อ่ะอบต่อ อบต่อ อบต่อโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทัน ทันไหมทันไหมทันไหม ไข่หนึ่งไปไป ไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนอุ้ยลืมอบขนม เอาแล้ว อันนี้กับอันนี้ เอ่อ ทุกอย่าง ทุกอย่าง โอเค ขนม โทสต์ โอเค เบคอนไป อึบฮึบฮึบฮึบโอเค ไป เอิบอันนี้ไป อันนี้ไป อันนี้อบขนมต่อ อันนี้เอาน้ำไปก่อน เอ่อ ฮึบฮึบอันนี้ไปวิมีเบคอนด้วยลืม อันนี้ต่อ เอ่อ อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ เอาน้ำขนมขนมไป แล้วก็ของน้องคนนี้ เอาอันนี้ไป คนนี้เอาอันนี้ธรรมดา โอ้ย โอ้ย ตาลาย ตาลายหมดแล้ว เอาขนมรอ ฮึบ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำไปก่อนนะคะ เอาน้ำไปก่อนนะคะ น้ำไปก่อนนะ โทสไป อันนี้ไป เอ่อ อันนี้เอาคนนี้ อุ้ย ไม่ทัน โอเค เอาใหม่ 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 <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เกมน่ารัก เกมสนุก เกมทำอาหารเสิร์ฟลูกค้าที่เราจะไม่มีการหัวร้อนใดๆทั้งสิ้น จริงๆค่ะ ไปค่ะ ลุย ฮึบฮึบชึบ โอเค นี่ไป อันนี้ไป อบขนมต่อ โอ้โห น้ำสามแก้ว เคครับ เคครับ สามแก้วก็สามแก้ว เบคอน อันนี้ไป น้ำอีกหนึ่ง อันนี้อบไปก่อน ฮึบ อันนี้ใส่ไปเลย เอ่อ เอ้ย อันนี้ใส่ทุกอย่าง โอเคค่ะ แล้วก็คนนี้เอาโทสต์ คนนี้เอาอันนี้ เอานี้สองแก้ว อะอะไรไอ้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตาลาย เกิดความหน้ามืดตาลาย ฉับพลัน ฉับพลัน ฉับพลันเลย ฉับพลัน ตอนนี้ฉับพลันมาก ฮึบ เอาน้ำไปก่อน น้ำไปก่อน อ่าฮ่า ไปค่ะ ไป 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 ฮึบ เอา กดไว้ก่อน อะไรก็ตาม กดไว้ก่อน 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 ฮึบ ทุกอย่าง ทุกอย่าง โอเค โอเค สวย โอเค ไม่สวยแล้ว ไม่สวยแล้ว ตอนนี้ไม่สวยแล้ว เอาน้ำไปก่อน น้ำไปก่อน ขนมกำลังอบได้ เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อนนะคะ เอาไปก่อนนะ เย้ <laughs> ผ่านแล้วค่ะ <laughs> เลือดตาแทบกระเด็น มันเป็นเกมผ่อนคลายค่ะทุกคน ไม่เครียด ไม่ซีเรียสอะไรใดๆทั้งนั้น ไป ลุยต่อ จะลุยแต่ละทีต้องฮึบทีอ่ะ โอเค ตั้งสมาธิ ไปครับ เป็นเกมน่ารักเกมฟรีที่แบบว่าน่ารักมากๆน่ารักสุดๆไปเลยต้องใช้ความจำนิดเดียวเท่านั้นเอ่อใช้ความจำแค่นิดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยผิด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 ยังไงล่ะทำผิดยังไงล่ะอุ้ยนี่ทิ้งไปเลยทั้งนั้นอะเออ เอ้า เอ้า คืออะไรอ่ะอ่ะเพลงมาอีกรอบโอเคไม่เป็นไร <laughs> จัดไปค่ะรอบได้เราไม่ติด เราเป็นเชฟขยันมือฉมังด้วยไปครับสวยโอเคอันน้ำหนึ่งนี่หนึ่งวิไอ้ต้องทำอันนี้ไว้ก่อนอันนี้หนึ่งเบคอนหนึ่งโอเคสวยขนมหนึ่งน้ำหนึ่งวิอบอันนี้ไว้ก่อนแล้วก็อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งโอเคแล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้ไปก่อนอันนี้อันนี้อันนี้ไปก่อนแล้วก็อันนี้ธรรมดาอีกหนึ่งเอาขนมน้ำขนมน้ำขนมน้ำมาแจกไปก่อนแจกไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันฮึบฮึบไข่ทอดรัวๆโอเคโอเคโอเคที่เริ่มจะไม่โอเคแล้วเอาน้ำไปก่อนเอาน้ำไปก่อนขนมไปขนมไปฮึบฮึบชึบชึบชับชึบโอเคแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งวีนนะคะมาแล้วค่ะขนมไปเอาขนมไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนอะไรก็ตามไปก่อนไปก่อนตอนนี้เมาส์รัวๆเมาส์รัวไปไหนเมาส์รัวไปไหนตาด้วยตอนนี้ตาลายมากตาลายแบบมากๆเอาน้ำไปก่อนน้ำไปก่อนป้าเอาทุกอย่างใช่ไหมคะขนมสองโอเคค่ะแป๊บหนึ่งนะอีหนูแป๊บหนึ่งลูกเอิมเอิมเอิมคลิกไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน <laughs> ไปก่อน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 ฮึบฮึบฮึบไปก่อนลูกไปก่อนเออไปก่อน <laughs> กว่าจะผ่านแต่ละด่านนะฮึบมามาพร้อมพร้อมลุยพร้อมปะทะลูกค้ามาเลยค่ะจะสั่งอะไรยังไงว่ามาน้ำแก้วเดียวแก้วเดียวแก้วแก้วเดียวไปไปก่อนอะไรก็ตามไปก่อนไปก่อนเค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 เลยเคเลยเคเลยเคเลยฮึบฮึบฮึบโอเคโอเคโอเคฮึบฮึบฮึบเคโอเคตาไม่ลายตาไม่ลายแน่นะตาไม่ลายแน่นะ Iris Iris เอากดผิดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนขอเริ่มใหม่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 อีกสักครั้งไปครับลุยฮึบมาสมาธิมาสมาธิต้องมาสมาธิต้องอยู่กับเราสมาธิสมาธิสมาธิไปฮึบฮึบขนมไปครับอบอีกอบแล้วอบอีกอบอยู่อบต่อไป เอออันนี้ทุกอย่างโอเคไปลุยน้ำหนึ่งแก้วโอเคครับโอเคเออคุณป้าอันนี้ธรรมดาอันนี้มาฮึบอันนี้มาน้ำหนึ่งแก้วขนมหนึ่งฮึบฮึบฮึบเอิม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 เริ่มแล้วมันเริ่มเกิดอาการตาลายแบบไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจ แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เออไปครับไปครับไปครับอะไรก็ตามไปก่อนเออเออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าอย่าเพิ่งวีนนะคะกรุณารอสักครู่สักประเดี๋ยวแค่สักประเดี๋ยวอึดใจเดียวท่านจะได้รับประทานอาหารร้อนๆจากคนหัวไม่ร้อนแต่ว่าสับสนอย่างมากอะไรก็ตามไปก่อนตอนนี้เอิมเอิมเอิมโอเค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 เลยโอเคเลยคือโอเคเคเลยคืออะไรคืออะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจริงๆโอเคฮึบฮึบฮึบอยู่โอ้ <sighs> ขออนุญาตพักไปดื่มน้ำสักครู่ ใหญ่ๆ